ดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีประจำเดือนธันวาคม 2566 จะเป็นอย่างไร เชิญฟังคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิต และเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวสำหรับชาวราศีกันย์ทางด้านการงาน งานของคุณในเดือนนี้จะค่อนข้างชะงักไป อาจมีงานต้องคอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับการสื่อสารหรือเอกสารในช่วงนี้ได้ทำให้งานไม่ราบรื่น มีปัญหาให้แก้อยู่เรื่อยๆ ทางด้านการเงินในช่วงนี้ คุณจะต้องใช้เงินแก้ปัญหาหรืออาจใช้เงินเพื่อแก้เครียดค่อนข้างเยอะ เช่น ใช้ไปกับการกินหรือช้อปปิ้ง ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้ต้องระวังความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจน เป็นการคุยกันแต่ไม่ยอมคบกันอย่างเปิดเผย ส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้คนรักอาจไม่ค่อยให้เวลาคุณเท่าที่ควร เขาอาจติดเพื่อนและสังคมเขาก็ได้ ทางด้านสุขภาพให้ระวังความเครียด หรือการโดนกดดันบางอย่าง หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน